สวัสดีค่ะ 早晨 Good morning 好朋友 my friend มาดูการทำงานของเป้านะคะ เช้านี้ค่ะทำงานอย่างมีความสุขค่ะ ถึงอากาศมันจะร้อนแต่เราก็หน้าที่เนาะ bye bye ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มาอัปเดตการทำงานของเป้าค่ะ ถูไปเช็ดไปถูน้ำค่ะ น้ำฝนนะคะ น้ำฝนมันเมื่อคืนฝนมันตก เราก็เลยต้องมาเช็ด bye bye